สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับ มาอีกแล้วครับ <laughs> หนุ่มปลาโทนนะครับ ก็ เลาะหาใส่เบ็ดคือเก่านะครับ ช่วงนี้น้ำหลายครับ ไปใส่บ่ได้ครับ โอ้ มองเว้นนี่ไปเบิ่งผึ่งครั้งหนึ่งที่เห็นไว้หลายมือนะครับ เขาเอาไปกินเซตนะครับ เรียบร้อยเลยผมอ่ะ ก็ มาเลาะหาใส่เบ็ดไปก่อนนะครับ ก็จะว่ากันนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ หากินปูกินปลาไปก่อน เดี๋ยว เลาะทงนี่เบิ้งนะครับ เป็นตาไส้บ่ ว่าสิไปใส่แถวพุ่นไหม เพิ่นบอกว่าห่วงสั้นว่า ห่วงกับบ่ใส่นะครับ เดี๋ยวยางเบิ้งก่อนพี่น้อง มั่วอีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ สิได้จากโตเดี๋ยวไปรุ่นกันครับ โก้ ไปไปตอนนี้ย้ายธงแล้วพี่น้องครับ หามองใส่บ่ได้อยู่ ตรงนั้นบ่คือเลย ตรงนั้นเขาก็ห่วง เฮ้ย เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนครับ เป็นแต่ใส่บัวแถวนี้ เลาะแถวเก่านั่นแหละครับ น้ำไหลขนาดเลย ไป ยางหาอยู่บักโดนพี่น้อง โอเคครับเขาได้มองใส่แล้วนะครับก็แถวเก่าๆที่เคยมาใส่รอบนั้นนะครับ น้ำมันดันขึ้นมานี่เขาก็ใส่ไปนี่แหละครับ ไปตายเฉยครับปลาครับ <laughs> เมียนบูบู <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ขอจาก3ตัวเป็นยังน้อยนะครับ ไปครับใส่กัน ปักงัวเรียบร้อยนะครับ เบ็ดเฮานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าสิ มีตัวบ่มือค่ำนะครับ เดี๋ยว ปักเร็วๆยางเลาะเบิ่งจากรอบนึงครับพี่น้อง เพื่อฟุกกินน้ำตูดจากโตนะครับ ถึงสิเป็นไปได้ยากก็ตาม <laughs> ปลามันบ่ค่อยหลายนะครับ เอาแท้ๆเลยนะครับบ่คือแถวอื่นนะครับ แถวอื่นนี่โอ้ ได้หลายนะครับ มีตัวใหญ่ แต่แถวบ้านผมนี่แบบนี้แหละครับ พอได้กินพอได้ปนนะครับพี่น้องครับ สัมพังไปหาพึ่งบ่ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งจักหน่อยเลยกลับบ้านนะครับ พอกันมือคำหวังว่าฝนสิบ่ตก <laughs> ไปครับ ว่าแล้วพี่น้อง เพื่อฟุกติดจากหลังนะครับ ติดแท้ๆ ตัวน้อยเด้ก็ ยังเป็นป่าอยู่คือเก่านั่นนะครับ คันนี้เลยครับ เฮ้ยอย่าหลุดเด้ <laughs> เต็มเรียกครับ น้อยก็หำบักดินอยู่บ้านอีกนะครับ <laughs> ถือว่าได้นะครับ นี่แหกมันแหกมันแหกมันเดี๋ยวตัวใหญ่กับม้าคำๆดึกๆโอ้โหเกี่ยวครับเกี่ยวครับ หนึ่งเตรียมมาแล้วครับ ตัวน้อยตัวใหญ่นับเบิดครับพี่น้องครับ เอ้ยสวัสดียามค่ำคืนนะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ฝนกระลิ้นหยดหยดฟ้าวออกมาว่าสิมาซองเขียดพี่น้อง ลืมหอดถุงเขียดไหมครับ <laughs> นี่ทราบว่าซองมาได้10 กว่าตัว เขียดไม่ใช่ มีปลาบ่ บ่มีค่อยมาเปลี่ยน ก็ คือเก่าบ่เลยครับ ถ้ามีปลาก็สิทายเนาะครับ หวังว่าสิได้จากตัวสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับเอาใจช่วย โก้โก้ มาแล้วครับ แต้มแรกครับ ปลาคอน้อยอยู่ในนั้นเด้อ อย่าหลุดเด้อ ไม่ติดยังวะ เอ้ยอย่า นี่ตัวแรกครับอ้วนเลยนะครับ ไส้แดดเดียวครับพี่น้อง เกียวเกียวเกียว นี่เด้อครับ อ้วนนะ เต็มเกม มาเร็วครับเต็มเลข ก็ ถือว่าแหกมันอยู่ ใส่ได้เลย โอ้ไปครับ ไปต่อเลยครับปลดก่อน มาแล้วครับพี่น้องครับเต็มซอง อู้ หามขึ้นมาหน่อยนึงแล้วครับพูดเลย รวยรวยรวยพูดเลย นั่นนะ โอ้ เกี่ยวเลยครับเกี่ยวเลยตัวนี้ดำมีดแล้วครับ ปลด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  แก้ว เต็มสองของเขางามๆครับ พอหน่อย ไป มาได้อีกแต้มหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้องครับ อู้ ใส่งามเด้อครับเนี่ยอย่าหลุดเด้อ โอ้ อู้ อู้ มาเร็วครับ รุ่น 3-4 ขีด โอ้เขียวครับตัวนี้ครับ ใส่ได้เลยพี่น้อง ปลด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 เดี๋ยวหลุด หุ่นครับ อ้วนสวยรวยเลยนะพี่น้อง อ้วนดีเนาะครับ อู้หมดว่ะ ยาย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 หมดงามหมดงาม หมดงามหมดงาม อู้ อู้เต็มแขนเลยหมดงาม <laughs> เกี่ยวครับเกี่ยวจัดไปปลดก่อนครับพี่น้อง เบิ่งเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้3ตัวนะครับ ค่ำคืน รอบแรกนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับ เบ็ดเขา 30-40 ลังนะครับ ได้ระดับนี้ก็ โอเคอยู่ กุ้งล็อบสเตอร์ป่ะครับนะ ไปครับ ก็ ต้องไปหา ซองเขียดไว้นะครับ ไปเจอกันอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าสิได้อีกเนาะครับ ไป รอบสองครับพี่น้องครับ เบิ่งเส้นทาง ไปใส่เบ็ดโลดครับ ลุยน้ำเครื่องแข็งครับ อุ่นนะ อัดลาดอุ่นเลยครับ ไก่รถคือกัน โอ้โห ว่ามัน เครื่องโลพุ่นเลยครับ เดินเนาะครับ500 เมตรเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันรอบสองนี่สิได้พอโตบ่นะครับพี่น้องครับ หวังว่าสิได้ปลาข้อน้อยจาก โตสองโตจังซี่นี่ครับ พอได้ปนได้ยัง เจอกันพุ่นละครับมีปลาครับถ้าบ่มีปลาก็บ่ได้ครับพี่น้อง ไปโกโก้ เดินมาแป๊บเดียวครับ โอ้ปลาคอน้อย เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> อีกหนึ่งเตรียมครับคืนนี้ครับ ใส่แดดเดียวครับใส่แดดเดียว แก้วอยู่ครับ ไป มีเสียงจกๆเด้อพี่น้อง จากเสียงปลาติดเบ็ดผม หรือเสียงหยังเนาะครับ ปลาติดเบ็ดเนาะ เสียงหยังเนาะ อู้ แม่นครับพี่น้องแม่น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  แม่นแม่นแม่น ใส่ได้ใส่ได้ มึงก่อนเด้อครับมันหลุดเลยดิ คือนิ่งแท้ มึงก่อนเด้อครับ เดี๋ยว ไม่ได้เอาไม้ มานำแสงอาจสิ มีอย่างบังมี นั่นมีนี่เด้อ จวกจวกจวกอยู่นี่ไหม อู้อย่าหลุดเด้อ ว้าว อ้วนครับพี่น้อง อ้วนอ้วนเลย อู้ มึงหลุดเด้อครับ อ้วนอ้วนเลยครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ โอ้อ้วนจังเลยตัวนี้ พูดนะครับ ท้องป่องไหม สุดยอดครับแต้มที่สอง รอบที่สอง แก้ว ปลดก่อนปลดก่อนปลดก่อน นั่นนะ นี่เด้อพี่น้องโอ้ เต็มสองครับสำหรับรอบสอง ไม่ ถุงกันน้อยไหม อย่าหลุดเด้อ ปลดยากกันเลย กินแบบใด อ้าปากเลยลูกพี่ มันปลดบ่ได้ โอเค แต้มสองครับ นั่นนะแต้มสามครับ <laughs> ตัวปูมือนี่ครับ <laughs> หุ่น หุ่นครับ มัน ใส่โลด้วยนะ โอเคครับแต้มสามของรอบสองอ๋อคักอยู่หมายนี่นะครับเกียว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  บดครับ มาตรงนี้ครับพี่น้องใส่โลอีกแล้วครับ <laughs> นี่ก็บ่ได้นะครับ ไปเก็บอีกหนึ่งแต้มครับ โอเคนะครับพี่น้องครับรอบคำกับ ซ้ำนี่นะครับได้ปลาประมาณจะ7-8ตัว ก็น่าสิได้จากโลอยู่นะครับก็ งามอยู่อ้วนนะครับปลานะครับ เดี๋ยวมื้อเช้าแล้วครับมาเบิ่งใหม่นะครับถ้ามาอีกก็อาจสิได้อยู่นะครับแต่ว่า บ่ไหวแล้วครับก็ต้องไปนอนนะครับ ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับบ่ได้ เบิดคืนเบิดหยังนะครับไปครับพี่น้องครับพอกันมื้อเช้าพุ่นเด้อครับ โก้ สวัสดียามเช้าตี 5เด้อครับพี่น้องครับ กะมาเบิ่งเบ็ดเฮานะครับ ที่ใส่ไว้เมื่อคืนนี้นะครับ มาลุ้นกันครับว่าสิได้ จาก สองตัวบ่นะครับเช้านี้นะครับ พูดแล้วครับพ่อปลาเด้อยังสิทายเนาะครับ <laughs> ทายตอนนี้ไปมันก็ บ่มีหยังคือเก่าเนาะครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดินเบิ่งก่อนครับ เบิ่งว่าสิได้จากตัวสองตัวเนาะ ไปครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ แต้มแรกเช้านี้ครับ อู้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 หลุดซะ หลุดซะ หลุดซะหลุดซะ สักครู่เลยครับ พันแหลกเลยไหม อ๋อโอ้ยาวขาดลาดเลย นี่เลยครับ โอเคอยู่ ตัวน้อยก็บ่เป็นหยัง <laughs> นับเตรียมคือเก่าแหละ รอบเช้า ไปครับ ถัดกันมานะครับ เก็บหลังนั้นมาหลังนี้ก็มีเสียงครับจั่วจั่วอยู่นี่ครับคันเบ็ดโกงลงไปนี่เด้อพี่น้อง จาก ปางอยู่บ่ มันหลุดไปเลยติ อย่าหลุดเด้อ เอ้ย โอเค โอ้ รุ่นแดดเดียวแล้วครับตัวละขีด นี่พี่น้องเอา <laughs> ละครับแต้มสองเช้านี้ครับโอ้มานอยู่ครับมือนี้ครับ สองตัวแล้วหวังว่าสิได้อีกเนาะขอตัวใหญ่เด้อ หลังทางนาไปนะครับ โก้ แก้วแก้ว มาตรงนี้ได้อีกแต้มหนึ่งพี่น้อง กระใส่กำลังงามนะครับ อย่าหลุดเด้อ เห็นบ่ล่ะ นั่นเด้อครับ กลางจอ เอาขึ้นมาก่อน โอ้ งามอยู่ครับตัวนี้ครับ อ้วนคือกัน แต้มสามแล้วครับ ของเช้านี่นะครับ เกี้ยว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  จัดไป ตรงนี้หมดงามบ่วะ <laughs> ว่านี่หมดงามกัดไหม เดี๋ยวยางมาปลดอยู่นี่นะครับ โอเค นี่ครับ ไป เกี้ยว ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ มีอีกแต้มหนึ่งอยู่นี่นะครับ นั่นนะนั่นนะ ติ่งน้ำแนมน้ำแนม เอ้ย นี่ใส่เดียดเดียวครับ เกี่ยว อีกหนึ่งแต้มครับเช้านี้ครับ โอ้โหใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ คักๆเลยครับมือนี้นะครับ ตัวน้อยก็ได้หลายตัวแล้ววะ <laughs> นี่นะครับ ปลาคอน้อย มาหอดแล้ว ใส่เดียดเดียวครับ พอได้ปนได้ยังอยู่ ก็สี่แต้มแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสิได้อีกบ่นะครับไป มาอีกแต้ม อุ๊บ อุ๊บ น้อยๆตรงนี้ครับ <laughs> คือเก่าครับแดดเดียว แจ๋ว สิแจ้งแล้วนะครับไปครับพี่น้องครับ มาอีกแต้มหนึ่งอยู่นี่ครับพี่น้องครับ มันตายแล้วทีละ โอ้นี่แหละครับ คุณ กล้องเปลี่ยนเลย นี่ใส่แดดเดียวนะครับ โอ้อีกหนึ่งแต้มครับ ใกล้สิเบิดแล้วนะครับจักสิได้อีกบ่นะครับพี่น้องครับ ไปครับ กะ กูมาเบิดแล้วครับพี่น้องครับเบ็ดนะครับ ปลาก็ได้อยู่จาก4-5ตัวนะครับโอ้โหแก้วอยู่มีแต่รุ่นแดดเดียวไหม รุ่นดำมีดนะครับ <laughs> บ่ได้ตัวใหญ่เลยเช้านี้นะครับโอ้หมายนี่ไหมตัวใหญ่เบิดแล้วที่ว่า กะเดี๋ยวไปอัปเดตผลงานอยู่บ้านกันนะครับว่าสิได้หลายปานใดครับ ไปครับพี่น้อง กลับมาบ้านแล้วนะครับอยู่หลังบ้าน นี่ปลารวมของเขานะครับ กินบัวะ เสียงสูงหน่อย มีเสียงแล้วนี่เด้อครับ โดดจนเกล็ดทะเลิกเบิดไหม <laughs> ได้10 กว่าอยู่นะครับมือนี้นะครับก็จัดว่าหมานที่สุด เท่าที่ใส่มาในรอบ 3-4 มือนี่นะครับ 4-5 มือนี่นะครับนี่ครับ โอ้คัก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 มือนี้คัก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  ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเอาเลียวครับ อันนี้ปลาพอเท่านะครับ เราก็ไปใส่คือกันอู้ได้ตัวบุกใหญ่ไหมสุดยอดเลยครับเดี๋ยวขังแยกกันนะครับมันสิแออัดพวด เกี่ยวๆเลยครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ผู้ใดชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกครับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ